หลักฐานอะไร
อยู่ว่าไงนะ
เปล่านะ ไอยังไม่ได้พูดอะไรเลยอ่ะ ไอกำลังฟังยูอยู่อ่ะ
เฮ้ย
แอนโทนี Are you okay?
โย มัน Amazing มากเลยอ่ะ
อืม ยิ่งกว่า Amazing อีก
ก็ใช่ไง ไอไม่มี sixth sense ไม่มีสัมผัสพิเศษไม่มีอะไรทั้งนั้น แต่ยูรู้ไหมเมื่อคืนนี้เชดเดวิดเขามาบอกไอแล้ว ไอว่านะ มันน่าจะมีหนทางในการหาหลักฐานมาบอกเจ้าหญิงมินพยู เจ้าหญิงเข้าใจผิดอะยู เจ้าหญิงเข้าใจผิด ยูต้องช่วยอาหาหลักฐานแล้วแหละ
หลักฐานอะไร
อยู่ว่าไงนะ
เปล่านะ ไอยังไม่ได้พูดอะไรเลยอ่ะ ไอกำลังฟังยูอยู่อ่ะ
เฮ้ย
แอนโทนี Are you okay?
Come on
โทนี่ แอนโทนี
ถ้าไอ้ตายไปอ่ะ ถามหน่อย ใครจะเป็นคนช่วยเจ้าหญิงหาความจริง โถ่เอ้ย บอกเลยนะตอนนี้ ทุกคนรวมถึงตัวไอ้อะ ไม่มีใครยอมแพ้นะเว้ย ความจริงก็คือความจริง และมันมีเพียงแค่หนึ่งเดียว จะบอกให้นะ เจ้าหญิงกำลังเข้าใจผิด ได้ยินไหม เจ้าหญิงเข้าใจผิด ไหนอะ ที่อย่างนี้เงียบ ออกมาดิ โถ่เอ้ย
ผิดตรงไหน ที่ฉันได้ทำเลวหรือยำชั่วช้าเพียงใด ทำไม ต้องถูกลงโทษทัน เหยียบซัก